จบที่ม.กรุงเทพทำงานเนชั่น15
ค่ะ
ปี แต่ว่าคือทุกคนเหล่านี้ครับเขาได้ทำงานที่เขาเลือกเขาชอบเขารัก แล้วเขาก็ลุยไปเต็มที่ เราจะเห็นว่าคนที่ค้นพบอะไรบางอย่างเนี่ยจะมีพลังในการผลักดันสังคม แล้วเป็นสูงๆซึ่งน้องๆตอนนี้อยู่ในมหาลัยชั้นนำแล้ว
ใช
คำถามก็คือเฮ้ยน่าจะไปค้นพบความรักแล้วผลักดันมันไปไหมแล้วสังคมมันจะเคลื่อนวิ่งไปเลยครับทำไมต้องรอให้คนไม่เรียนจบมหาลัยธรรมดาหรือไม่จบมาผลักดัน
่
แต่ว่า
ค่ะ
คำถามมันจะมีอยู่อย่างบางทีเราเรียนในมหาลัยที่ดังแล้วมันจะทำให้เราประมาทได้พี่จบสถาปัตย์เกษตร
ค่ะ
ก็เข้าไปก็คิดว่ามหาลัยเป็นเส้นชัยแล้วกูสบายแล้ว ก็ตัดเขียน
ฟินละ
สบายแล้วแม่งก็
เข้าเกษตรเข้าธรรมศาสตร์
ล้านลา
ค่ะ
ตัดโมเดลส่งงานอะไรก็ตามปกติแต่ก็ใช้ชีวิตเละเทะก็สนุกสนานไป แต่ว่าความจริงคือมหาลัยเป็นเพียง
ค่ะ
ไม่ใช่เส้นชัยครับแต่เป็นจุดออกตัวอีกครั้งหนึ่งอยากให้น้องเตรียมตัว ถ้าใครไม่ได้เตรียมตัวตอนจบมหาลัยถ่ายรูปรับปริญญา happy ล้านลา มันจะงงๆเฮ้ยจะไปไหนต่อดี นั่นแหละครับก็คือ มันเป็นจุดออกตัวอีกครั้งหนึ่งซึ่งเตรียมตัวครับเพราะว่ามันจะมีจบ 23 เราต้องทำงานอะไรสักอย่างครับไปจนถึง 40 50 แล้วถ้าเรื่องงานที่สนุกมัน ตื่นอยากตื่นไปทำงานทุกเช้า
ใช่ อย่างน้องภู
บางทีก็ไม่อยากตื่น
ค่ะ
ง่วง คาถาของผมนะครับ
ค่ะ
ทำทำทำ สามคำแค่นั้นอ่ะมันก็ต้องทำทำทำมันไม่มีอะไรอวยพรได้ มากไปกว่าการที่คุณต้องลงมือทำสิ่งที่คุณรักทุ่มเทไปกับมันแล้วก็ ถ้าเจอสิ่งที่ชอบแล้วความฝันที่ตัวเองอยากทำก็กอดมันไว้แน่นๆครับ อย่าทรยศกับมัน ทำมันไปทำมันจนถึงที่สุดแล้วอ่ะวันหนึ่งเรามองย้อนกลับมาเราจะไม่รู้สึกเสียใจกับมันเนี่ยคือที่สุดแล้ว
ค่ะ
เราจะเสียใจมากกว่านั้นอีกถ้าเกิดวันหนึ่งเรามองย้อนกลับไปทำไมวันนั้นเราไม่ทำทำไมวันนั้นเราไม่ตัดสินใจทำแบบนี้ ถ้าเราทำเราอาจจะเป็นอย่างนั้นเราอาจจะเป็นอย่างนี้มันจะมีคำถามแบบเนี้ยอย่าให้มันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเลยทำมันลงไปก่อนผมเชื่อว่าคนเรามีเวลาที่จะเปลี่ยนไปทำอะไรก็ได้ ถ้าเราอย่างเราเนี้ยมีการศึกษาระดับสมมุติจบปริญญาตรีไป
ค่ะ
สังคมไทยก็เปิดรับให้คุณทำได้ในหลายอย่าง แต่สิ่งที่คุณเจอแล้วคุณต้องการจะทำอ่ะคุณกล้าไหมถ้ามันออกนอกกรอบความคิดเดิมๆของสังคมว่าคุณต้องจบอันนี้แล้วต้องทำอันนี้คุณกล้าไหมที่จะไม่ทำอย่างนั้นคุณกล้าทำตามเสียงหัวใจตัวเองไหม
ค่ะ ค่ะ
นั่นแหละ
ค่ะ
ครับผม
พี่บอยค่ะ
ครับก็ก่อนจะบอกคาถานี้ขอฝากอย่างหนึ่งนะครับก็คือเห็นเป็นนักศึกษา ปีหนึ่งกำลังอ้ออยู่ก็คือ อยากจะพยายามบอกน้องๆทุกที่เลยนะครับที่มีโอกาสก็คือว่าเราต้องระลึกเสมอว่าเรามีหน้าที่สองอย่างนะครับ อย่างแรกคือหน้าที่เพื่อตัวเอง เนี่ยนึกถึงพ่อแม่ไว้ว่าตอนเขามาส่งอยู่บ้านเขาทำอะไรเขาต้องหาเงินให้เราเนี่ยครับต้องนึกทำหน้าที่ของเราตัวเองให้ดี อันที่สองคือหน้าที่กับสังคม เราต้องช่วยดูแลสังคมนะครับ
อันนี้จริงใช่
รถตู้ธรรมศาสตร์เนี่ยแหละครับ บ่อยมากที่เห็นนักศึกษาแซงคิวนะครับ บ่อยมากที่เห็นคนเล่นมือถือบนรถตู้ไม่เปิดไม่ปิดเสียงอะตู้นึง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 อะไรไม่รู้อะ คือเราคิดว่าเป็นปกติไงเพราะเราทำจนเป็นปกติแต่ว่าพวกนี้ไม่ปกตินะครับ หน้าที่ที่เราต้องทำก็คืออันที่สองคือนะครับเพื่อสังคมนะครับฝากกันดูแลด้วย ส่วนคาถาเนี่ยของพี่เนี่ยสั้นๆเลยครับก็คือ เมื่อไหร่ที่เรารู้สึกขี้เกียจนะครับให้เราลงมือทำทันทีนะครับแค่นี้แหละครับสั้นๆ
โอเคค่ะก็สุดท้ายนี้นะคะอยากให้พี่ก๊อฟฝากอะไรกับน้องๆหน่อยค่ะเกี่ยวกับหนังสือเล่มนี้ค่ะเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวด
ครับก็ ทุกคนที่อยู่ที่นี่น่าจะได้ต้องเป็นวิชาอ่านหนังสืออ่านนอกเวลาใช่ไหมครับก็น่าจะมีบางคนได้อ่านไปบ้างแล้วแต่ว่าหลายคนคงยังจะไม่ได้อ่าน หรือเปล่า
อ่านกันหรือยังคะ
ไว้
อ่านแล้วเนาะ
ครับก็ค่อยๆทยอยอ่านครับเพราะเนื้อหามันเยอะแล้วก็อาจจะออกข้อสอบได้หลากหลายมากเพราะว่าต้องยอมรับว่าอาจารย์คิมรันโดผู้เขียนนะครับเป็นคนที่อ่านหนังสือค่อนข้างเยอะซึ่งที่เกาหลีใต้ครับจะมีหนังสือนอกเวลาไม่ใช่เล่มนี้นะครับชื่อว่า
ค่ะ
Seven Habits เป็นหนังสือดังจากต่างประเทศครับ7นิสัยผู้ทรงประสิทธิผล คือการที่เกาหลีโตมาได้ครับเพราะไอ้หนังสือนอกเวลาเล่มนี้ครับมันขาย15ล้านเล่มทั่วโลกมันทำคือมันบอกทุกคนมันเหมือนเปิดเผยว่าคุณอยากจะประสบความสำเร็จเนี่ยต้องทำยังไงมีเป้าหมายทำนู่นนี่นั่นซึ่งมันทำให้เกาหลีโตขึ้นมาในช่วง10ปีที่ผ่านมาเพราะไอ้ Seven Habits เนี่ยแหละครับแต่ว่าการที่พุ่งเป็นลูกธนูมากเกินไปมันทำให้ล้มเหลวกันได้ง่ายคือเจ็บช้ำครับหนังสือเล่มนี้ครับเกิดขึ้นมาเป็นลักษณะการประคองความฝันอีกแบบเพราะว่ามันมีเด็กบางคนที่เหมือนต่อต้าน Seven Habits ต้องบอกว่าจริงๆมันไม่ใช่หนังสือกระแสหลักของที่เกาหลีแต่ว่าด้วยความที่ประเทศเขามีดาราฆ่าตัวตายมีปัญหาวุ่นวายและไอ้หนังสือเล่มนี้มันออกมา บอกทุกคนว่าเฮ้ยชีวิตจริงมันควรจะต้องเป็นประมาณนี้ทุกคนมีช่วงเวลาผลิบานนะไม่ใช่ทำไมจะต้องอยากประสบความสำเร็จเร็วๆเหมือนมาร์คซักเกอร์เบิร์กทุกคนมันไม่ใช่ดอกไม้แต่ละชนิดมันผลิบานในฤดูกาลไม่เหมือนกันมันก็เลยทำให้หนังสือเล่มนี้ครับขายดีที่สุดใน8เดือนก็คือทำลายทุกสถิติเพราะว่ามันมาตอบโจทย์ก็เลยอยากจะให้ ลองเก็บเกี่ยวอะไรจากหนังสือเล่มนี้เพราะว่ามันค่อนข้างมีความคล้ายคลึงกับสังคมไทยพอสมควรครับ ครับ
โอเคค่ะก็ขอขอบคุณนะคะวิทยากรทุกๆคนมากเลยนะคะที่มาร่วมบำบัดเจ็บกันในวันนี้นะคะ ขอขอบคุณค่ะคณะอาจารย์จากธรรมศาสตร์รังสิตทุกคนนะคะที่ให้โอกาสหนังสือเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดนะคะได้มาพูดได้มาคุยในเวทีครั้งนี้นะคะแล้วก็ดิฉันเชื่อเหลือเกินค่ะว่าหนังสือเล่มนี้อาจจะไม่ได้มีคำตอบสำเร็จรูปที่คุณจะหาได้ใน3 นาทีแต่เชื่อค่ะว่ามันจะมีคำตอบปลายเปิดให้กับน้องๆนะคะ วัยรุ่นวัยอนาคตของเรานะคะที่กำลังเดินหน้าเผชิญหน้ากับอนาคตเพียงลำพังเนี่ย ให้เป็นแรงบันดาลใจกับน้องๆค่ะขอฝากเพราะเป็นวัยรุ่นจึงเจ็บปวดให้กับน้องๆด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
แต่ก่อนกลับนะคะพี่วิวมีของแจกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ใช่แล้วก็ในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญพี่ฉ่ำของเรานะคะมอบของที่ระลึกให้แก่คณะอาจารย์ธรรมศาสตร์นะคะ ค่ะท่านแรกนะคะขอเรียนเชิญรองศาสตราจารย์ดร.สุปานีพันทองกรรมการภาควิชาภาษาไทย ฝ่ายหลักสูตรปริญญาตรีและกิจการนักศึกษาค่ะขึ้นรับมอบของที่ระลึกจากพี่ฉ่ำของเราค่ะ ค่ะและลำดับต่อไปนะคะขอเรียนเชิญอาจารย์เสกสรรผลวัฒนะอาจารย์ประสานงานภาควิชาภาษาไทยคณะศิลปศาสตร์ รับมอบของที่ระลึกจากพี่ฉ่ำของเราค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ค่ะแล้วก็ ทางธรรมศาสตร์นะคะก็ ขอมอบของที่ระลึกให้แก่ทางบริษัทอมรินทร์พรินติ้งแอนด์พับลิชชิ่งจำกัดมหาชนนะคะ ขอขอบคุณด้วยค่ะ
นะครับ มอบให้ เชิญพี่นั่นอีกคนหนึ่งครับ เลยครับ
ค่ะแล้วก็ขอเรียนเชิญคุณมนต์ขอเจริญค่ะรับมอบของที่ระลึกจากธรรมศาสตร์ค่ะ ขอเรียนเชิญนะคะท่านต่อไปค่ะบก.พี่ก๊อฟค่ะอนุรักษ์ซาเสียงค่ะ ค่ะลำดับถัดไปค่ะขอเรียนเชิญคุณวิทย์บอยค่ะ นักเขียนของหนังสืออ่านนอกเวลานะคะแล้วก็เป็นอาจารย์พิเศษของมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ของเราด้วยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังรอรับปริญญาด็อกเตอร์จากธรรมศาสตร์อยู่ด้วยนะคะ ลำดับต่อมาค่ะขอเรียนเชิญน้องภูมิค่ะจากวงคิกคิกค่ะขึ้นรับมอบด้วยค่ะ
และลำดับสุดท้ายครับ
ลำดับสุดท้ายค่ะ
คุณวิวครับผมขอบคุณนะครับ
ค่ะตัวดิฉันเองค่ะ ค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์กล่าวสักเล็กน้อยค่ะ
ในนามของภาควิชาภาษาไทยคณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะก็ขอขอบพระคุณคณะวิทยากรทุกท่านนะคะที่กรุณาให้มาให้ความรู้แก่นักศึกษานะคะในวันนี้ก็นับว่าเป็นความรู้ที่เจาะลึกนะคะเพราะว่ากรุณายกทีมมาเลยนะคะได้ทราบทุกขั้นตอนก็หวังว่าความรู้ที่ได้รับจากการอ่านหนังสือนอกเวลาแล้วก็จากได้ฟังพี่ๆวิทยากรในวันนี้นะคะจะได้นำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตนะคะแล้วทำให้ประสบความสำเร็จไม่ต้องเป็นวัยรุ่นที่เจ็บปวดนะคะ ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณอาจารย์มากๆอีกครั้งหนึ่งนะคะค่ะลำดับต่อไปนะคะน้องๆเดี๋ยวเราจะมีมินิคอนเสิร์ตจากวง The Kick นะคะแล้วก็จะมีกิจกรรม เล่นสนุกร่วมสนุกมอบของรางวัลนะคะยังไงถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนสนใจอยู่ต่อก็ยินดีนะคะแต่ว่าถ้าใครนะคะจะต้องมีเรียนหรือว่ามีอะไรก็ได้เลยนะคะณตอนนี้ค่ะพี่จะนับเวลาออกจากห้องค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะพี่มีของรางวัลนะคะให้ร่วมสนุกด้วยเรามีเสื้อยืดกับสมุดโน้ตนะคะใครอยากได้บ้างคะ ใครอยากได้บ้างงั้นถือโบชัวไว้เลยค่ะถือโบชัวไว้เลยคำถามของเราจะอยู่ในโบชัวใบนี้เลยนะคะคำถามแรกค่ะ ถามว่า ใครอยากตอบนะคะน้องยกมือขึ้นเลยนะ ถามว่า หนังสือของเรานะคะ ออกมาแล้วกี่เล่มคะ กี่เล่มคะดูหน้าสุดท้ายเลยค่ะอธิบายให้ก็ได้ยกมือเลยค่ะเชิญค่ะน้อง เชิญเลยค่ะ กี่เล่มนะคะ โอเคค่ะถูกต้องค่ะมอบเสื้อให้1ตัวค่ะวันนี้เรามีเสื้อมา5ตัวเนาะแล้วก็มีหนังสือมาอีก10รางวัลเนาะ คำถามที่2ค่ะ ใครรู้บ้างคะว่าหนังสือเล่มนี้ แปลมาจากประเทศอะไรคะโอ้โห โอ้โห โอ้โหใครวิ่งมาหาพี่ได้ก่อน2คนค่ะ1คน2คนโอเค มอบเสื้อยืดให้เลยค่ะตก